สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ช่องรายการ ปญจ เก้าแปด หรือปัญญาจารย์ เก้าแปด ในอัลบั้ม ชีวิตครบบริบูรณ์ ในซีรีส์ที่หก ตอนที่หนึ่ง ชีวิตในมิติทางฝ่ายวิญญาณ มีบทความหลายตอนที่ผ่านสายตาผู้อ่าน มามากมาย และท่านที่ฟังรายการช่องนี้ ได้พูดถึงชีวิตมนุษย์ในมิติร่างกายที่เกี่ยวข้องกับโลกวัตถุ เป็นโลกของกายภาพ และผมวีรชัยหรือสลัดและอาจารย์ชวนพิษ ได้ให้ข้อคิดพูดถึงชีวิต ในมิติของจิตใจที่เกี่ยวข้องกับความเป็นตัวตน เป็นโลกอัตตาสัมผัส บทต่อๆไป ผมจะพูดถึงชีวิตในมิติของวิญญาณ อันเป็นโลกที่ไม่มีขอบเขตจำกัด มีความละเอียดอ่อน ศาสนาสำคัญมากๆของโลกก็มีความเชื่อว่ามนุษย์มีวิญญาณ และวิญญาณนั้นไม่มีสสาร มีรูปลักษณ์เฉพาะตัว ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ แต่ความเข้าใจ การอธิบายในเรื่องนี้อาจจะมีความแปลกแตกต่างกันไป ชีวิตในมิติทางวิญญาณเป็นชีวิตส่วนที่สัมผัสกับสิ่งที่ตามองไม่เห็น ความนึกคิดเอื้อมไม่ถึง มีความละเอียดอ่อนสัมผัสความจริงที่เป็นวิญญาณเหมือนกัน ส่วนที่เป็นวิญญาณนี้มีบทบาทสำคัญสามประการ คือรับรู้เรื่องวิญญาณ รับรู้เรื่องความผิดที่บริสุทธิ์ และรับรู้เรื่องพระเจ้า สามัคคีธรรมกับพระเจ้าเป็นต้น พูดถึงการรับรู้ของวิญญาณ เพื่อให้ได้เป็นที่เข้าใจง่ายๆ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องเครื่องรับโทรศัพท์ หรือโทรทัศน์ ขณะที่เรานั่งหรือนอน หรือทำงานรอบๆตัวเรา รวมถึงในตัวเราจะเต็มไปด้วยเสียงและ รูปนานาชนิด แต่ไม่มีใครได้ยิน หรือมองเห็นภาพใดๆ แต่เมื่อเรานำเครื่องรับโทรทัศน์มาตั้งและเปิด เราจะเห็นภาพและเสียง แล้วแต่ช่องไหนที่เราต้องการจะดู มิติทางกายภาพ ไม่อาจจะสัมผัสรูปและเสียงดังกล่าว มิติทางสมองก็ไม่สามารถรับภาพและเสียงดังกล่าวเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เพราะรูปและเสียงที่อยู่รอบตัวเรานั้น มีสภาพเป็นความถี่ของคลื่น ประสาทหู ประสาทตา และประสาทส่วนอื่นๆ ของร่างกายไม่สามารถรับได้ ฉะนั้นเราจึงมองไม่เห็นและไม่ได้กลิ่น ไม่ได้ยิน และไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น แต่การที่ประสาททั้งห้าของร่างกายไม่สามารถรับรู้ ไม่ได้หมายความว่าภาพและเสียงไม่มี แต่เมื่อเรานำเครื่องโทรทัศน์ที่สร้างขึ้นให้รับความถี่ของคลื่นนั้น เราจึงได้ยินเสียงและเห็นภาพ เรื่องการรับรู้ทางฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกัน วิญญาณของเราเป็นเสมือนเครื่องรับโทรทัศน์ สามารถรับความถี่เรื่องทางฝ่ายวิญญาณที่อยู่เหนือหลักการและเหตุผล ทางสมองและประสาทสัมผัสทั้งห้า บางคนจึงเรียกการรับรู้ทางวิญญาณว่าเป็นสัมผัสที่หก หรือสัมผัสมิติที่สี่ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมหลายคนจึงไม่มีความเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง เพราะเขาอ้างว่ามองไม่เห็นพระเจ้าด้วยตา ไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยมือ ไม่สามารถได้ยินด้วยหู และเขาไม่เชื่อว่ามีวิญญาณ ไม่เชื่อว่ามีผี ทั้งหมดนี้เพราะเราพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ผมได้ชวนพิษมีความเชื่อในเรื่องวิทยาศาสตร์ เพราะวิทยาศาสตร์ได้ช่วยคลี่คลายข้อกังขา และแก้ความเชื่อผิดๆได้มากมายหลายอย่าง แต่วิทยาศาสตร์ทำได้ดีกับอะไรที่เป็นกายภาพเท่านั้น แต่ส่วนด้านจิตใจและเรื่องของวิญญาณ นักวิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง และไม่มีวันที่จะไปถึง ถ้าเช่นนั้นแล้ว เพราะเหตุใดทุกวันนี้คนจึงไม่เห็น และไม่สามารถรับรู้เรื่องพระเจ้าได้ ถ้าจะได้คำตอบนี้ก็จะต้องตั้งคำถามว่า เพราะอะไรเครื่องรับโทรทัศน์ที่บ้านจึงไม่สามารถรับภาพและเสียงได้ คำตอบก็คือ เพราะเครื่องรับไม่มีประสิทธิภาพพอ หรือไม่ก็เครื่องรับเสียไม่อาจจะทำงานได้ นี่คือคำตอบ เรารับรู้พระเจ้าไม่ได้ หรือรับรู้ผิด หรือรับรู้ไม่ชัดเจน เป็นเพราะชีวิตในมิติวิญญาณมีปัญหา ผู้ที่เป็นคริสเตียน ชีวิตฝ่ายวิญญาณได้รับการสร้างใหม่แล้ว เขาจึงสามารถเห็นและรับรู้เรื่องพระเจ้าที่เกินกว่าสมองและกายจะรับรู้ได้ วิญญาณมนุษย์สามารถรับรู้เกินกว่าประสาทสัมผัสทางกาย และเหตุผลทางสมอง เฉพาะอย่างยิ่งการรับรู้เรื่องของพระเจ้า และเรื่องวิญญาณทั้งหลาย การรับรู้ทางวิญญาณบางครั้งขัดแย้งกับความคิดและเหตุผลทางสมอง สมองไม่อาจเข้าถึงเรื่องของวิญญาณ ฉะนั้นสมองจะปฏิเสธสิ่งที่ตามองไม่เห็น ประสาทสัมผัสทางกายสัมผัสไม่ได้ และสมองไม่อาจมีคำอธิบายได้ เรื่องของวิญญาณเป็นเรื่องที่ต้องรับโดยความเชื่อ เพราะความเชื่อเกิดจากวิญญาณ ไม่ใช่เกิดจากเหตุผล นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่หลายคนอยากจะเป็นคริสเตียน แต่ไม่สามารถตัดสินใจได้ เขาไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบาย ความเชื่อได้อย่างจุใจ ความเชื่อเป็นเรื่องอธิบายอย่างละเอียดไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ทุกคนเชื่อว่าจะมีพรุ่งนี้สำหรับตนทั้งๆที่อาจไม่มีก็ได้ เราวางแผนเตรียมตัวที่จะพบกับวันพรุ่งนี้ เราวางอนาคตสำหรับหลายปีล่วงหน้าด้วยความเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น ถ้าจะถามว่าทำไมจึงเชื่อคงจะไม่สามารถหาคำอธิบายได้ ผมและเชิญชวนพิษขอให้ใช้เรื่องเข็มทิศหรืออธิบายงานของวิญญาณ ทุกคนคงจะทราบดีว่า เข็มของเข็มทิศจะชี้ไปทางเหนือตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนใดของโลกนี้ และกฎนี้จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะเหตุผลดังกล่าว คนเดินเรือ เดินป่า หรือท่องเที่ยว เขาจะมีเข็มทิศ เขาเชื่อในเข็มทิศ ไม่ใช่ความรู้สึกหรืออารมณ์เท่านั้น คนที่เดินทางโดยเครื่องบินจะมองเห็นภาพที่ผมพูดถึงนี้ได้ ขณะที่เราอยู่บนท้องฟ้าอันเวิงว้างว่างเปล่า มองไปรอบๆไม่เห็นสิ่งอื่นนอกจากขอบฟ้า ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเรากำลังอยู่ในทิศใด และมุ่งไปทิศใด นักบินจึงมีเข็มทิศที่นอก บอกได้ว่ากำลังมุ่งไปทางใด ขณะที่บินอยู่นั้นไม่อาจที่จะพึ่งความรู้สึก เหตุผล แต่ต้องพึ่งเข็มทิศ ต้องเชื่อเข็มทิศ วิญญาณของมนุษย์ก็เช่นกัน ทำหน้าที่เช่นเดียวกับเข็มทิศ คือส่วนลึกในวิญญาณบ่งชี้ว่าจะมีพระเจ้าเที่ยงแท้ ไม่ว่ามนุษย์จะอยู่ส่วนใดของโลกนี้ จะมีการศึกษาหรือไม่มีก็ตาม คนยุคใหม่พยายามอธิบายกบความเชื่อว่ามีพระเจ้าเป็นเรื่องเหลวไหล ด้วยข้อสรุปง่ายๆว่า มนุษย์ดึกดำบรรพ์ขาดความรู้ทางวิทยาศาสตร์ จึงไม่มีความเข้าใจได้จึงมีแต่ความงมงาย แต่ในความเป็นจริง แม้นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆในโลกนี้ กลับหันมาเชื่อในพระเจ้ามากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เพราะความจริง มนุษย์ก่อนยุควิทยาศาสตร์ พวกเขาอาจจะมีความเข้าใจสิ่งที่วิญญาณบอกเขาว่ามีพระเจ้าไม่สมบูรณ์ เขาจึงอธิบายความไม่สมบูรณ์เป็นเหตุให้คนเข้าใจพระเจ้าผิดๆเสียงจากที่ลึกในดวงใจ เรียกหาความลึกทางความเข้าใจ ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงมีรูปแบบการกราบไหว้นมัสการความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เขาเข้าใจ ที่ตนเองไม่เห็นและก็ไม่เข้าใจอะไรได้มากกว่าที่จะต้องกระทำ ส่วนลึกบอกว่ามีบางสิ่งมีอำนาจเร้นลับบางประการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซ่อนเร้นอยู่ที่ตนเองก็ไม่รู้จัก ฉะนั้นคนไทย จึงอวยพรตามสัญชาตญาณลึกๆว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้อวยพรให้กับท่าน ครับก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ วิญญาณของมนุษย์ร้องหาและต้องการพบพระเจ้าพระผู้สร้างวิญญาณจะไม่มาถึงที่หยุดพักจนกว่าจะพบกับพระผู้เป็นเจ้าของเขา ครับ ชีวิตครบบริบูรณ์ในซีรีส์ที่หกเราจบลงในตอนที่หนึ่งคอยติดตามตอนที่สองนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ